สวัสดีครับทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นไงบ้าง โอเคครับทุกคน ก็วันนี้นะครับเรามาเล่นเกม Something about Zombie นั่นเองนะครับทุกคน ก็ ก็เป็นเกมซอมบี้นะครับ ที่ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะครับทุกคน โอเค เราไปเล่นกันเลยดีกว่าเดี๋ยว ผมจะอธิบายที่ผมหายไปนะครับ ระหว่างทางนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนก็ง่ายๆเลยนะครับ ขี้เกียจทำคลิปครับ ใช่ครับ ขี้เกียจครับ โคตรเหี้ยเลยครับ เออ ก็ขอไปสำหรับคำเหยียบนะครับทุกคนดี โอเค นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาวันนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการเล่นนะครับทุกคน เกมนี้นะครับจะไม่มีใครค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับทุกคน โอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะถ้าเราเกิดไปหารถให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยู่ในเมืองเนี่ย ให้เราหาเอ่อโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลตรงนี้นะ ให้เจอแล้วก็ขับตรงไปเลย ตรงไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เลี้ยวตรงนี้ อ่า ตรงไปแล้วก็เลี้ยวตรงนี้ แล้วทีนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาเจอกับสถานีตำรวจ police station นะครับทุกคน ก็สังเกตว่าตรงนี้นะประตูปิดอยู่ใช่ไหม โอเค เราจะไม่ละทิ้งความพยายามนะครับทุกคน โอเค มา โอ้สีเขียวเหมือนกันเลย โอเคครับ นี่มันจะมีกองทรายตรงนี้อ่ะกระโดด นี่ ฉาลาด ฉาลาดครับทุกคน ฉาลาดสุดๆไปเลย โอเค มา นี่นะพอเราเข้ามาได้นะครับ ให้ลงไปตรงชั้นตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ตรงไปเลย นี่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นห้องนายอำเภอนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของหน่วยสวัสดิ์นะครับ บายเป็นหน่วยสวัสดิ์ เจ๋ง โอเค ใส่ชุด เออเท่ ใส่หน้ากาก เออ เจ๋งเจ๋ง อันนี้อะไรวะ อ๋อ ถุงมือ เออ โอเค เอาเลย เจ๋ง อ่ะ ทีนี้นะครับ หยิบปืน เอ็ม สิบหก มาเลยนะทุกคน คุณก็จะได้ปืน เอ็ม สิบหก มาแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปหา ในพวกกล่องอะไรพวกนี้นะครับ แล้วเราก็ มาหยิบปืนพกตรงนี้ ถ้าแนะนำปืนแรงๆ ปืนพกแรงๆเนี่ย ปืนนี้เลยครับ ลูกโม่ อย่างแรงครับ อ่ะ ลองปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง คือตอนนั้นนะครับ ผม ผมมาเล่น ใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ย ลอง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 เอาปืน เอ็ม สิบหกไปสู้กับปืนนี้นะทุกคน บอกเลย ต่างกันมากเลยนะทุกคนคือแบบต่างแบบต่างเลยอะครับทุกคน โอเคนะครับ ก็อันนี้นะเราอยู่ในเซิร์ฟส่วนตัวของผมนะครับเพราะถ้าเราไปเล่นในเอ่อในเซิร์ฟ เซิร์ฟส่วนรวมเนี่ย มันเอ่อ ไม่ต้องบอกเลยครับ ยิงตายกันละนาวครับบอกเลย และตายไม่หยุดไม่หย่อนแน่ๆบอกเลยครับทุกคน เซิร์ฟส่วนรวมโคตรโหด เอาจริงๆมันก็มีทหารนะทุกคนแต่มันต้อง join group ด้วยนะครับแต่ผมก็ join group ไปแล้วแล้วเขาก็ อนุญาตให้ผมเข้าแล้วแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมผมเข้าไม่ได้ แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมผมยังมาขึ้นรถโง่ๆคันนี้นะเพราะผมขึ้นพวกนี้ไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจตัวจริง เย้ โคตรโหด เนี่ยครับแต่ถ้าใครไม่อยากมาปีนแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปอีกที่หนึ่ง อ่ะตรงไปออกมาจากสถานีตำรวจ เลี้ยวซ้าย อ่ะเลี้ยวไปเลย เลี้ยวใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีสถานีตำรวจตรงนี้อีกที่หนึ่งนะเป็นสถานีตำรวจ ไฮเวย์นะผู้คนหรือไม่ก็เป็นสถานีตำรวจ เป็น ตำรวจอะไรดีวะ เรียกไม่ถูกนะทุกคนแต่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำรัฐนะครับทุกคน นี่นะครับ ก็มาเลย แล้วก็ตรงไป มาตรง ไหนวะ เออตรงนี้ใช่ นี่นะครับ ยี่ คุณจะได้พบกับสุดอลังการ อะไรก็ไม่รู้นะครับสุดอลังการ สุดอลังการไม่ใช่สุดอลังการ โอเค แล้วเราก็จะ นี่นะตรงนี้ก็จะ เห็นแล้วไม่อยากออกไปเลยครับทุกคน ออกไปนี่เท่ากับโต้มระเบิด โอเคเราจะเปลี่ยนชุดก็ได้นะครับแต่เราแต่ผมไม่เปลี่ยนนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเอาปืนลูกโม่ดีกว่า ปืนลูกโม่ลุยดีกว่า เข้ามาได้เข้ามาได้ไงวะเข้ามาได้ไงวะถ้ายิงหัวครับนัดเดียวจอดเลย อะไรวะไม่ตายปังปัง ตายสักที แมกนัมโหลด แต่ข้อเสียของสถานีตำรวจนี้นะครับก็คือถ้า ถ้าคุณถ้าถ้าถ้าคุณโดนซอมบี้ล้อม เอาไปไหนไม่ได้นะครับ มีมีมีทางออกอยู่ทางเดียว จริงๆมีทางออกอยู่ทางเดียวครับ นี่ดู เอ็ม สิบหก ยังโหด แล้วก็จะบอกให้นะครับ แล้วตำรวจพวกนี้ขี่ไม่ได้นะครับเพราะเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เย่ โคตรโหด อ่ะนี่นะก็ ก็เป็นกล่องที่กล่องปืนที่สามารถ เสิร์ชได้นะครับทุกคน นี่ได้ เอ็ม สิบสี่ มา เอ็ม สิบสี่ เซมิอยู่ใช่ไหมกดตัว วี ครับ เป็นไง ของดีสตูดิโอ โอเค นี่นะครับเกมนี้สามารถพกปืนได้หลายกระบอกนะครับทุกคน เป็นการพกปืนนี่ อืมสุดยอดไปเลย เดี๋ยว ไม่อยู่อีกแล้ว เพื่ออะไร เพื่ออะไรอ่ะ ไอ้บล็อกบัง สบาย สบายสบาย นี่นะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งกันนะครับทุกคน เออซอมบี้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 ทหารนี่อันตรายนะครับทุกคน ตืดตืด อืมในเกมนี้นะเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยมันมีปั๊มน้ำมันอยู่สองที่ไม่ก็สามที่นะทุกคนคือปั๊มน้ำมันเยอะ เยอะมาก นะครับทุกคนเป็นปั๊มน้ำมันจะมีอยู่ที่หนึ่งที่พาที่สามารถพาเราไปตรง ตรงตรงอีกที่หนึ่งได้นะเป็นเป็นที่ ที่ที่จอดรถทหารนะแต่มันก็ไม่เชิงจอดรถหรอกครับมันเป็นแบบ เหมือนรถทหารเสียอะไรพวกนั้นนะครับ อ่ะโอเคไหนๆแล้วก็มาเจอสะพานของแรละ มาสักหน่อยครับเพราะว่าตรงนี้ผมยังไม่เคยข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเลย โคตรโหดเลยครับทุกคน ยังไม่เคยข้ามมาอีกฝั่งจริงนะ ผมไม่ได้ล้อเล่นเด้อ ไปเลย เดี๋ยวเราเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับทุกคนว่าอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นอะไร อยากรู้มากเลย เพราะผมเป็นพวกเสือกเรื่องชาวบ้านนะครับทุกคน ก็ขออภัยสำหรับคำหยาบด้วยนะครับถ้าเอ่อ ถ้าพวกแม่บางคนไม่ให้ดูก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนผมไม่ได้ มีอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคน แล้วก็ขออภัยสำหรับความกากของคอมด้วยนะครับทุกคน เออ เออขออนุญาตดูกราฟิก โอเคเดี๋ยวลดลงมาหน่อยก็ได้ นี่ ค่ายทหาร ฮะ ค่ายได้ใช่ไหม มันไม่เหมือนค่ายทหารเลย น่าจะเป็น ที่ อาจจะเป็นที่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 ตั้งสำรองมั้งน่าจะใช่ครับ ไอ้กล่องแบบนี้นะเราก็สามารถซื้อได้เหมือนกัน แม็กซิปืนดีเหมือนกัน นะครับ ไม่ธรรมดา อ่ะ อันนี้ลอง search ดู ได้ เอ็ม สาม นี่นะครับ เอ็ม สาม เจ๋ง แต่ว่าผมไม่เอา กด backspace เพื่อทิ้งปืนนะครับทุกคน เออ ยิงซะหน่อย อ่ะ ไปครับทุกคน เข้าค่ายทหารต่อเลย อันนี้น่าจะเป็น เฮ้ยทำไมรถมันผ่านไปวะ รู้ไหมครับช่างมัน อันนี้น่าจะเป็นทางต้นของเหมือนเหมือนป้อมยามครับทุกคน เออ ประมาณนั้นแหละ นี่ นี่แหละ อือหือด้านหน้า ดูแล้วน่าจะเป็นที่ปลอดเชื้อซอมบี้นะครับ เอาจริงๆ ถ้าเล่นในส่วนรวมน่าจะมีทหารอยู่นะครับ แต่ว่าการที่จะเข้ามาเป็นทหารเกมนี้เนี่ย เข้ายากมากนะครับ โคตรยาก อ่า อย่าไปกดตรง โอ้ my fucking dude เปิดได้กล่องหนึ่ง ได้เลดมินตัน ก็ไม่ได้ดีมาก ติดดี อืม นี่รถฮัมวี่แล้วก็มีรถอันนี้ด้วย มาดูกัน เรามาสำรวจค่ายทหารกันดีกว่า เย่ โอเค ตรงนี้ search ไม่ได้นะครับ search ไม่ได้ search ได้ เอ็ม แปดที่ศูนย์ ฮะโอ้ ปืนนี้แหละครับปืนลูกซองที่ผมหาเพราะมันจะห้อยหลังแบบนี้แล้วมันจะ รู้สึกโคตร cool ครับทุกคน โคตร cool อ่ะบอกเลย อันอ่า search เลย Tommy gun ลองยิงให้ทุกคนดูนะครับ นี่ โหดจัดประหลัดบอกเลยนะทุกคน ประหลัดบอกว่าโคตรกากนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะโอเคเรามาดูตรงนี้กันสักหน่อย เมื่อก่อนมันปิดนะครับทุกคนแต่ตอนนี้เปิดแล้ว เชี่ย ผมผม ผมบอกเลยนะครับไม่ไม่เคยเข้ามาที่นี่จริงๆ เอ็ม สิบหก เอ สาม เอ็ม หกศูนย์ แปด เอ็ม หกศูนย์ โอโอเคมามากันได้นะครับ บอกเลย ไม่ผิดหวังแน่นอน โคตรภูมิใจอะครับทุกคน มีเรดิโอด้วย เอาแต่หยิบไม่ได้นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่ได้สิ่งสำคัญ เอ็มมอล นี่ เป็นอะไรที่แบบ what the f นะครับทุกคน โคตร what the f เลยนะครับ เชียร์ ยอดของสุดยอดของสุดยอดอีกทีหนึ่ง เอ็ม สิบสี่ เอ็ม แปดศูนย์เอาไว้ เอ็ม หกศูนย์ ไม่เอาไม่อยาก ไม่อยากได้โอ้โหแล้วตั้งอย่างเท่ โอ้ เห็นแล้ว มันสุดมันสุดยอดจริงๆอ่ะสุดยอดจริงๆเลย กรอไปดับเบิล เกินไปไหมอ่ะ ทุกคน มันเกินปุยมุ้ย มันเกินปุยมุ้ย ไม่ ไม่เราจะเอาหมวกทหารอันนี้ ฮะ เอ้ย what the fucking dude เออไม่เป็นไร โอเคเอานี้แหละ กิลลี่สูท ดูเอาแล้วกัน นี่นะทุกคน ค่ายทหารสุดเฟี้ยว โอ้โห ยอดอ่ะ คือ แทบไม่มีปัญหาเลยอะครับเรื่อง อาวุธ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอไอไอรถอันนี้นี่ผมไม่แน่ใจนะว่าได้หรือเปล่า ว่าขับได้หรือเปล่า แต่อันนี้นะผมแน่ใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่ามันขับได้แล้วมันขับขับแล้วมันไม่ตายนะผู้คนมั่นใจห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทุกคน ขับแล้วไม่ตาย นี่ เป็นไงครับทุกคน เช็ดเลยนะทุกคน fuck you fuck you fuck you bro นี่ โอ้ สนั่นนะทุกคน เดี๋ยวผมพาเพื่อนมาด้วยนะทีหลัง ก็อันนี้นะก็เป็นการสาธิตวิธีการเล่นและหาปืนได้ง่ายๆนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น ก็จะเป็น อะไรก็ไม่รู้นะครับเล็กๆ แต่ว่าโอ้ มันเป็นพวกของชั้นไหนผู้ใหญ่ ทหารชั้นผู้ใหญ่นะครับ ว้าว เอาได้ไหม ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เอาโว้ย เอ็ม พี ไฟ เอาได้เฉย เออโอ้ย ค้างเลยเมื่อกี้ครับ ค้างค้างค้าง ค้างเลย ค้างจริงๆอ่ะ ค้างจริงๆนะครับทุกคนบรา โคตรโหดเลย ไปดีกว่า นี่มันคือฐานทัพของนายพล จอยมิลิตาลีโปลิส เอาไหมเอาไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคนะครับทุกคนนี่นะก็เป็นวิธีการสาธิตนะครับ ก็ใครที่มาอยากมาลองเล่นน่ะ เล่นได้นะ เราจะยิงปืนแบบนี้กัน โอเคแล้วก็ เอ็ม สิบหก อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มาเราจะลองมาขึ้นรถพวกนี้กันนะครับทุกคน เอากดผิด reload เอากดผิดละอะไรเนี่ยมือลั่นจัง กด reload อ่ะ อันนี้ ชึบ ได้นะครับอันนี้ได้ ได้ได้ได้ อันนี้ เมื่อก่อนไม่ได้นะครับทุกคน เมื่อก่อนไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย what the heck ซัด ซัดเลยนะครับทุกคน มันสุดเลยนะครับทุกคนพระเจ้า โอเคนะครับทุกคน เราจะปิดฉากไว้ด้วยการถ่ายรูปกับ military นะครับทุกคน โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ ทุกคน บ๊ายบาย see ya เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ